สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ครับจะออกหัวหรือว่าออกก้อย จิ้นส้มหรือว่าแหนมหมูของสาวอีสานที่ทำพามาได้สี่วันได้มาว่าสาวอีสาน
ชี้วันนี้ค่ะ
สี่วันนี้ครับเดี๋ยวจะมาทดลองที่สาวอีสานจะออกมา แบบจะได้ก็ คั่วใช้ไข่ก็กินดิบหน่อยนึง แต่บ่าวเหนือนี่อาหารเที่ยงของวันนี้ครับ ถึงภาคเที่ยง ภาคเที่ยงก็เมื่อวานจีข้าวจีเนาะ
อืม
ก็เลยไปได้ทำข้าวตอนแรงครับก็เลยมา บ่าวเหนือจะตำน้ำพริก วันนึงข้าวเหนียว บ่าวเหนือจะตำน้ำพริกใส่กระเทียมไปสองอันอันนี้ตำน้ำพริกแบบด่วนเลยนะครับตำน้ำพริกแบบเขาจ้ำข้าวเหนียวเนาะอยู่เมืองนอกเนาะ ใส่พริกแห้งอันหน่อยนึง นะ อันนี้บ่าวเหนือจัดการเป็นพริกเลย ใส่น้ำไปใส่น้ำน้ำหน่อยนึงเนี่ยเนาะ แม่ก็สาวอีสาน พริกก็มีเหลือจะเม็ดครับ
ใช่ตอนพี่ก็ได้ตอนนั้นตักใส่ถ้วยพี่
อ๋อ นี่เป็นห้องน้ำพริกอย่างเดียวน้ำพริกบโลโกกักไอ้เนาะ ฮะ
แล้วแต่
เอาเพราะบ่าวเหนือเรียกว่าน้ำพริกจำปลาแรดเอาเนาะ ภาษาอีสาน <laughs> น้ำพริกแบบด่วนครับน้ำพริกจำปลาแรดจำแต่แต่กว่าเพชร มันเป็นน้ำพริกป่าน้ำพริกอย่างเนาะแค่นี้แล้วครับเอาแบบน้อยๆกินแค่ขาบเดียวครับอาหารเที่ยงขาบเดียว โอ้น้ำลายไหลหิวข้าวเที่ยง นี่แบบโดนเลยนะ งั้นผมขอตั้งกล้องก่อนนะ
เอาบอกไปแล้วกัน
ขออนุญาตเอาสไลด์
นี่นี่ มันเลย
นะครับอันนี้แบบโดนเลยนะ เอาจำปลาเล็ดเอา กับข้าวเหนียวกับกินส้มตอน เที่ยงนี่นะ เอาแล้วนี่ใส่น้ำหนาวหน่อยนึงเนาะ ใส่ผงชูรสครับ ผมใส่หน่อย
เดียวก็พอชูรส
อืม อืม
พริกในเดียว
จ้ะ
ชูรสหลายก็หมดพริก
กับน้ำหนาวกับน้ำป่าแค่นั้นแหละครับ นี่ก็
ได้กินกับข้าวเหนียวกันนะ
อืมกินจำจำ เอาน้ำปลาล่างโคกเลย
พี่ชูไม่ตัดแล้วกัน
นี่ส้มย่างมันเลยตัดเลย ก็น้ำนาวใส่หน่อยนึง ใส่พอให้มันส้มมันจำลอมนี่นะ ก็ถ้าเป็นบ้านเท่ากับน้ำพริกบะกอกนั่นไปเนาะเออใส่จาน น้ำพริกมะขามน้ำพริกบะกอกเนี่ยเนาะเพราะว่านี่มัน
มะขาม
น้ำพริกบะขามน้ำพริกบะกอกเนี่ย เราเหนือว่านะ ว่าอยู่บ้านเขามันมีน้ำพริกบะกอก นี่ นี่นะครับแล้วเป็นหนึ่งอย่างละแอมกับผักกาดขาว มีแตงมีเอาสาวอีสาน
จักถ้าจะเหลืออยู่ในตู้
นี่นะครับ จำปลาแรดเอา นี่ครับให้พี่ตาม มันดูว่า กลิ่นส้มของสาวอีสานจะเป็นแบบใด
เอาหัวหรือเอาก้อย
ออกหัวออกก้อยได้เบาหน่อยกินหมดนะ
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บไปเถอะ
อืมแซ่บแซ่บก็ล้ำล้ำกว่าล้ำไปก่อนนะเนาะ เดี๋ยวสาวอีสานจะบัด
นั่นก็เกเรกะ
เดี๋ยวสาวอีสานจะมาทำ
เอาตามความจริงก็โอ้ย แต่จริงคือมันแดงยังเขาเฮ็ดขายก็จะแดงนะเพราะว่าเขาบ่ได้
เอาให้แดงใส่ดินไปสิวดิ
เออเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ละ
เนี่ยครับออกมาละ นี่ผ่านได้สี่วันห้าวันเนาะ
ชีวัน
สี่วัน ผมชิมหนัง
ไอ้พอไอ้พ่อหัวนะ
หนังนี่ลวกแล้วนะครับ
จางหรือยังไง
อืมพอดีเลย พอดี
บ่ชมเหมือนเขา
อันนี้ผมไม่ได้แสดงนะครับ
พูดเลย
พอดี
ย่องเมียของก็
อันนี้ใบใบหูหมูใบหูหมูนี่ก็ ลวกแล้วครับต้มมันลวกต้มจะซุกกันนะ
อืม
อืมของถึง อืมอร่อย ห่อใหญ่กินดิบเนาะ เดี๋ยวจะเอา คั่วตะไคร้
ใครนะใครที่เหลือชุบข้าวจี่ตัวนี้เอามาเลย้
โอ
นะ
คั่วสองห่ออะ สองห่อเนาะ
อันนี้ใครที่เหลือจากชุบข้าวจี่มันคือนี่นะนี่นะ
โอ้นี่นะ สองห่ออย่าสาวอีสาน
แต่ไอ้อะ
บีบมันรีบแล้ว แล้วก็ใส่ในหม้อบีบบีบบีบแล้วเขากินดิบ ผมว่าแล้วอ่ะถ้าเบาเนื้อ ทำไว้กินกินหมดวันเดียวนะครับ
กินหมดมื้อเดียว ตายนะ
เนี่ยครับ
เต็มกระปุกกินหมดมื้อเดียว ตามสโลแกนดิ
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวครับ
เป็นครอบครัวอื่นเขากินได้เป็นอาทิตย์เลยนะ สองคนนี้กินเกิน
เดี๋ยวผมเอาจานก่อน นะครับดูสาวอีสาน พักไปก่อน เพราะว่าวันนี้พักเที่ยงก็เลยมาทำกับข้าวตอนเที่ยงก็เลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับ อ้าวนี่นะใส่จานนี่ครับใส่จานขาว
จานใหญ่ก็ได้
จิ้นส้มใส่จานนี้ อ๋อแล้ว
อันนี้เขาก็ต้องปรุงอย่างแก้เติมเพราะว่าจิ้นส้มเขาก็ปรุงแล้วแล้วก็ไข่นี่เขาก็ปรุงจากอันชุบข้าวจีเมื่อคืนนี้แล้วเดี๋ยวค่อย
อืม
นะ ไม่ใช่ไข่เห็นบ่
อือฮึ
ใส่ไข่เห็นบ่
พอแล้ว ที่เขาก็ลืมจิ้นส้มใส่ก่อน
แล้วก็ใช้ไข่แหมกำกัน ใช้ไข่แหมสักแกนหนึ่ง อันนี้อยากกินแบบสุกๆนะไข่นะ กึ่งเจียวกึ่งอันนี้ทีนี้เราคั่ว เดี๋ยวเขาจิ้นส้มสุกก่อนแล้วเขาใช้ไข่แกนหนึ่ง มันถึงจะเหมือนคั่วจิ้นส้มใช่ไหม ของไอ้ชิมเนี่ยมันล้ำใช่ไหม
ล้ำยังวะ
แล้วเตรียมช้อนมาชิมเลยไอ้ เฮ็ดข้าวผัดกะหล่ำเนาะ
อืม
โอ้น้ำลายอึกอึก
<laughs> โอ้โหขาเอากล้องตั้งนี่กันเนาะ เดี๋ยวไปหาพับก่อน
จิ้นส้มก็เอาพริกดิบแช่แข็งมาหั่นกันได้แล้วไอ้กินโอ้มีน้ำพริกแล้วเนาะ
มีน้ำพริกแล้ว
กับกระเทียมไอ้เอามาเนาะ แตงนี่
ยังให้เรามา อืม แต่หน่วยเดียวก็สอง
นี่เดียวก็พอเพิ่นบ่กิน ใส่จานนี้ไง พอ จิ้นส้มสุกแล้วก็ใส่ไข่หั่นแกนหนึ่ง แล้วถ้าเขาเจียวไข่อันอย่างก็ผสมกับจิ้นส้มนี่ก็จะเหมือนกับไข่เจียวหมูสับอะนะ
อืม
นี่มันเป็นคั่ว ไอ้จอนมาชิม
ชิมดูก่อน
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เราเหนือชิมดูก่อนนะครับ โอ้ครับ
ทานยัง
อร่อยแล้ว
นี่ เราเห็นแล้วเนี่ย
อืม อร่อยอร่อยครับ เข้าใจแล้วนะอร่อย นี่แหละครับ กินส้มของสาวอีสาน
อร่อยบ่อร่อยกับว่าเมียเห็นอร่อย
เหลือเหลืออยู่ห้าห่อ ผมว่าเซ็ตแรงนี่ครับ
กี่มือ อย่างนี้หมดเลย
ได้ ได้สองขาเปียก้า
ขอหน่อย
อืมพอละ
ซุปแล้วก็ไอ้กินอีกที
แล้ว
ซุปเต้แล้วก็
อืมโอ้เนื้อหมู
ปิดเจ็ด
ปิดแก๊ส มาเทใส่จานนะครับนี่แหละครับได้กินละวันนี้ คั่วจิ้นส้มใส่ไข่กับจิ้นส้มดิบ กับน้ำพริกจำปลาเล็ดนะครับ
หู
โยมจะเขียนเลยน้ำพริกจำปลาเล็ดนี่คนอีสานฟังรู้เรื่องบอก
หูคือเก่าละ
อืม นี่แหละครับ นี่ละ บ่าวเหนือแนะนำน้ำพริกจำปลาเล็ดเนี่ยครับ
ง่าย
ง่ายๆ จิ้นส้มคั่วใส่ไข่ กับจิ้นส้มของสาวอีสานครับ ที่ทำนะครับนี่ครับอาหารเที่ยงวันนี้ครับครับ มีแค่นี้นะครับวันนี้ ก็ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับช่วยกดติดตามให้บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับที่ไปกินข้าวครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ